สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ เดี๋ยวเยนนี่จะเอาน้ำน้ำมันมะกอกใส่ลงไปในกระทะก่อนนะคะ กระทะร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงนะคะ ส่วนผสมก็มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีกุ้งนะคะเพื่อนๆ มีกุ้งนะคะ กุ้ง แตงกวา ปาปริก้า หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็สับปะรด มะเขือเทศ แครอทนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ซอสมะเขือเทศ แล้วก็เกลือนะคะ อีกอย่างนึงคือน้ำมันหอยนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเยนนี่ลืมเอามานะคะ น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ กระทะร้อนแล้วนะคะ กระทะใสมากเลยนะคะ กระทะเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะเพื่อนๆ เป็นกระทะอินดุกชูนนะคะ อืมหอมเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ ร้อนเลยนะคะ ทีนี้ก็จะใส่นี่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้เนาะ หอมแล้วนะคะเพื่อนๆ จะใส่ อันนี้ลงไปเลย แครอทนะคะ แครอทนี่จะสุกยากกว่าเพื่อนนะ ก็จะใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ ส่วนมะเขือเทศนี่จะใส่ ใส่ตอนที่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ไม่ชอบกินมะเขือเทศผัดนะคะ มันเหี่ยวนะคะเพื่อนๆ จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราก็จะใส่แตงลงไปนะคะ คราวนี้ ใส่แตงนะคะ ก็สับปะรดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ปาปริก้านะคะ กุ้งก็ใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆกุ้ง เพราะว่า กุ้งนี้คือมันสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นกุ้งที่สุกแล้ว ทีนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ เป็นซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ จะหมดแล้ว ใส่หัวหอมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มนะคะ ใส่ต้องใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ นิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็จะผัดไปให้เรื่อยๆให้สุกนะคะเพื่อนๆ น้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ผัดให้สุกนะคะ อันนี้คือเยนิดทานคนเดียวนะคะ ก็จะที่เหลือก็จะใส่ ทัพเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า พ่ออุ้ยเขาไม่ไม่กินนะคะพ่ออุ้ยกับลูกก็เขาจะไม่ไม่กินกุ้งกันนะคะ ลูกก็ไม่กินกุ้งนะคะ อันนี้ก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลย มะเขือเทศ ค่อยใส่ทีหลังนะคะตอนที่เสร็จแล้ว อันนี้จะชอบมะเขือเทศสดมากกว่านะคะเพื่อน เดี๋ยวจะใส่ซอสมะมะเขือเทศลงไปก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ มีการบอกว่าเป็นอันเสร็จพิธี ใส่ซอสมะเขือเทศอุ้ยตาย ซอสมะเขือเทศหกนะคะเพื่อน อันนี้คว่ำคว่ำคว่ำขวดลงมันก็เลยหกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ